ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้แอดมินเดินทางมาที่วัดหลวงพี่นิรนามครับผม มาตามต่อแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะ มาตามต่อมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 9 ครับผม เพิ่นประกาศไว้วันที่ 9 เพิ่นจะให้โชคให้ลาภเนาะ สำหรับแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตัวนี้ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับเด้อ สำหรับตัวเลขนั่นก็มารอลุ้นไปนำกัน ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ใช้สตินะครับเด้อ ตัวเลขที่ท่านที่ได้เห็นต่อไปนี้ก็คืออาจสิมาหรืออาจสิบ่มาครับผม เป็นแนวทางครับ ตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยงเนาะ มีความเสี่ยง ใช้สติดีๆ ครับผม พ่อแม่พี่น้อง FC ก็เบิ่งไว้ ฟังไว้ วิเคราะห์ดีๆ ครับผม ก่อนที่ลงทุนเนาะ เพราะว่าเงินในกระเป๋าท่านต้องระวังดีๆ ครับผมเนาะ คันมีโชคมีลาภก็ยินดีนำด้วยครับเด้อ สำหรับตัวเลขตัวนี้ครับผม กลับไปลุ้นเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ ลุ้นเบิ่งบรรยากาศ เพราะว่าคนก็หลายพอสมควรเนาะ คนก็หลาย สายโชคสายอันนี้ก็หลั่งไหลเข้ามาหลายพอสมควร ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮาตัวใด เพิ่นสิเน้นให้ตัวใดเนาะ ที่แน่ๆ ก็ที่เพิ่นเว้าไว้ครับผม เพิ่นสิให้อยู่ 4 เดือนครับผม 4 เดือน 4 เดือนมันก็ 8 งวดพุ้นเด้ครับผมเนาะ เพิ่นสิสร้างอีหยังแหน่ เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะ เพิ่นสิเทพื้นเทคอนกรีต เพิ่นสิสร้างภูมิเจ้าที่เนาะ เพิ่นสั่งปั้นหุ่นไว้แล้ว เพิ่นสิมาก็มารอลุ้นไปนำกันวันที่ 16 ครับผม ว่าเลขของหลวงพี่นิรนามนี่ เพิ่นจะออกมาโตที่เพิ่นให้เฮาตัวนี้บ่เนาะ อย่าพลาดครับผม ตัวเลขตัวนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับเด้อ วิเคราะห์พิจารณาดีๆ จั่งลงทุนครับผม เอาไปเสี่ยง เอาไปนอนฝันดีๆ ก่อนเนาะ คันฝันดีคือว่ามาแท้ละ จั่งลงทุนครับผม เพราะเพื่อรักษากระเป๋าเงินของพ่อแม่พี่น้องละ เอาผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาดีๆ ก็ยินดีนะครับเด้อ คอมเมนต์เข้ามา สำหรับคอมเมนต์ผู้ใดบ่มักแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็บ่ต้องเข้าเบิ่งครับผมเนาะ สำหรับแอดมินหามานี่ก็คือสำหรับคนที่มักแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับเด้อ เอาไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกันครับผม ครับผมมาแล้วได้ครับเด้อ เลข ที่ มากันมาครับผม
ความชูไปนิ่งๆนิ่งๆนะครับนิ่งๆนะครับ นิ่งๆนะครับ เอาตรงๆนะครับ
ผม
ตรงๆครับ
649
ยกขึ้นชูขึ้นอีก
5ครับผม
649
มาแล้วครับมาแล้วครับ
649กับ75นะครับ
ตามจริงพระอาจารย์
3ป้ายครับ
649กับ75นะครับ
ป้ายนี้ย่านป้ายย่านไล่สดนะ
ผม
นะครับ
เป็นแนวทางนะครับเริ่มเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับสำหรับ หลวงพี่นิรนามครับผม เอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ใส่สติครับผมใส่สติ ตัวเลขที่นำเสนอนี่ก็ ตัวเลขที่นำมาเสนอนี่ก็คือ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับผม ครับผม
9
มี3ป้าย
ก็นำไปพิจารณา
ว่า
จะเป็นโชคลาภของเรา
งวดวันที่16มีนาคม
ป้ายได้เลยครับ
ตามนั้นครับผม
75นะคะ3ตัวบน649 2ตัวล่างน่าจะเป็น75เด้อค่ะเด้อแต่ว่า
บลนะครับบล649นะครับแล้วก็75เด้อ
75ครับผมเอา ไปตามคาดนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟังครับผม ที่เขามารับชมก็ใส่สตินะครับเนาะ เพราะว่าตัวเลขแต่ละตัว ตัวเลขแต่ละตัว มีความเสี่ยง มีความเสี่ยงครับผมในการลงทุนเนาะ มีความเสี่ยงในการลงทุนแล้วก็ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด้อ สำหรับตัวเลขตัวนี้ อาจจะมา ได้หรือบ่มาก็ได้ครับผมแต่ว่า คันมีโชคมีชัยล่ะ ให้ร่วมบุญร่วมสร้างไปด้วยกันนะคน นะพี่
ครับผม
นี่เลยก่อนผมเด้อ เป็นบรรยากาศที่วัด หลวงพี่นิรนามเนาะครับเนาะ ตามคาดนะครับเนาะเอาผู้ใดที่เขามาเพราะว่าแอดมิน เห็นก็คือตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันเลยแหละครับผม ลองเบิ่ง บรรยากาศล่าสุดนะครับเนาะ ผมมา ตามหาลอตเตอรี่เบิ่ง ลอตเตอรี่มีไปมีบ่มียังหมดไป75มีบ่ครับ บ่มีบ่ โอ้มาแล้ว เนาะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะเป็นบรรยากาศ ที่ ปูนิรนามนี่นะครับเนาะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเท่านั้นได้ครับเด้อ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยงเนาะ ก็สำหรับ แนวทาง จากสำนัก หลวงพี่นิรนามนี่ก็ มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้ละ บ่มีอย่างหลาย ประมาณนี้ครับ เป็นตัวเลขตัวเดียวกันเนาะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่ว่า มือ เจาะมือใกล้สิออก เพิ่น สร้างควบเนาะให้แอดมินมาหาเพิ่นอีก เนาะเพิ่นสิมาย้ำให้ตัวใดแท้ตัวใดอีกเนาะเพิ่นสิย้ำให้ เพิ่นฟังความมาจังซั่นเนาะครับว่านเนาะ แอดมินก็จะได้ มาตามเพิ่นล่ะครับ เนาะ ตามนั้นนะครับเนาะ
หลังจากได้ตัวเลขแล้ว มาให้ไหนเนาะค่ะ คนกับว่างเปล่า มาแต่บ้านหมอ ค่ะ มาพอดีพ่อตัวเลขกับโซ่ไปน้ำกันเนาะค่ะ
จะได้ให้เก้าล่ะเขียนไปนั่ง บ่ได้เอาปลานุกมาดิ ปลานุก
นะครับเนาะตามนั้นนะครับเด้อ งามครับ งามครับผม ครับผม ตามนั้นเนาะครับเนาะเอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกะ พิจารณาเบิ่ง ตัวเลขทุกตัวเนาะ อาจจะมาหรือว่ามาก็ได้ นะครับเนาะ
บ่หยัง
นะครับเนาะเอาเพาะผมถ่ายรูปเอา ครับ ครับผมตามนั้นเนาะครับเนาะเอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินด้วยครับเด้อ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อ มารอรุ่นไปนำกันเนาะ มารอรุ่นไปนำกันว่าตัวเลขตัวนี้ วันที่16มีนา สิเป็นยังบุญยังคุณบ่เนาะตามนั้นเนาะครับเนาะ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮาบ่คันได้โชคให้ลาภก็ อย่าลืมทักแชทอะไรเข้ามาครับผมมาร่วมบุญไปนำกันเนาะร่วมโชคใหญ่ไปนำกัน ขอบคุณหลายๆสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของพวกท่าน ใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังใช้สติ สิลงทุนตัวใด ก็คิดดีๆครับผมเนาะเงินทองของหายากแต่ว่า คันมักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกะ ตัวนี้ครับผมเนาะ รอเบิ่ง รอลุ้นนำกัน นะครับเนาะเอาตามนั้นครับ เออ ครับผมเอาตามนั้นนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อจะพลาดคือ ใกล้เมื่อ แอดมินที่มานำให้ นำเสนอให้ เพราะว่า หลวงพี่ นิรนามเพิ่นว่าใกล้มือเขามาใหม่เด้อเพิ่นว่า ใกล้มือเขามาใหม่ นะครับเนาะ เพิ่นกระซิบมาวางสั่นอย่าพลาดครับผมเด้อ แอดมินที่นำให้เรื่อย แอดมินที่นำให้เรื่อยๆตามนั้นเนาะครับเนาะ สำหรับนี่ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นภูมิเนาะครับภูมิที่เพิ่นที่จัดสร้าง
ไปกับมานั่นน่ะ
ย่างไปให้ไหนกับพ่อตาป่ายครับมือนี้ป้ายหลายดีครับย่างไปให้พ่อตาป่าย เนาะ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นภูมิเนาะครับเนาะ เป็นภูมิที่เพิ่นสิจัดสร้าง ที่เพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิจัดสร้าง เพิ่นสร้างปั้นไว้แล้ว เพิ่นสร้างปั้นหุ่นไว้แล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นจะได้จัดสร้างเนาะไปตามนั้น คนก็เข้ามาก็สักการะบูชา สักการะบูชาพระจุดธูปจุดเทียนขอพรนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางเนาะดีๆพิจารณาเบิ่งดีๆตั้งตัดสินใจนะครับเด้อสวัสดีครับ